พิเศษ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องเต็งตองชาแนลจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้จะเดินทางไปทำบุญกันจ้า ไปเที่ยววัดแสนสุขจ้า ไปเที่ยววัดแสนสุข เมืองขางทางไปข้างๆกันค่ะ วัดแสนสุขเป็น EP 2นะจ้า นี่ EP 1จ้าข้างทาง เลยจ้า บรรยากาศก็จะแดดจ้าเลยจ้า แสงตะเวนจ้าแห้งมานี่ ติด แสงตะเวนจ้ามานี่ นี่จ้า ขอบคุณที่กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลนะคะ ติดยอดผู้ติดตามเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ขอบคุณมากค่ะ มองข้างทาง เมาบ่พี่น้อง เมารถบ่
บ่
บ่บ่
เมา
โอ้ ดอกทองอุไร ดอกทองอุไร
ใครหยิบอะไร
ปาดหน้าเขานะ ไฟเขียวไง เขาจะไปไง แดงแล้วไม่หยุด
แดงอะไร ไฟเขียว ฝั่งนี้เขาวิ่งเร็วอยู่แล้ว คุณจะกลับรถ
อันนี้จ้า ชมวิวข้างทางไปก่อนจ้า EP 1 เจอกันเดือนหน้าจ้า เป็นจังไดน้อจ้า เมื่อวานไผรวยแน่น้อ วันที่ 16
เงียบ
ผิดไปตัวเดียวเลยจ้า
เงียบกริบผู้ใดก็ได้
ผิดไปตัวเดียว
เลขเนี่ยคือออกจังซั่น
ข้อศอกสองเล่มจ้ะ ข้อศอกสองเล่ม ผ่านเล่มหนึ่งค่ะ ชมวิวอมตะกันด้วยจ้ะ ไปเรื่อยๆกันจ้ะ ดอกทองอุไรสวยงามมาก วิ่งข้างๆก่อน ชมบรรยากาศท้องฟ้านำจ้ะ ส่วนท้องฟ้า เมฆก็มีอยู่แล้วจ้ะ แต่ว่าแดดฮ้อนแฮงคัก อ้าว ลืมร่ม ป๊าด บาดนี้ โอ้ย สิบ่แดดคักบ่วะ คลิปนี้ นี่จ้ะ บรรยากาศท้องฟ้า ก็อยากสั่นๆในเด้อมือเด้อ เพราะมันนี่ บนรถจ้ะ อยู่บนรถ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยนะคะ ดูโดยไม่ข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณมากค่ะ